ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มีเปมานำเสนอขายนะคะ เป็นเปผ้าร่ม ลายพราง แบบนี้นะคะ มีเชือกเป เชือกเปยาวสี่เมตร เป็นผ้าเปลายพรางนะคะ ลายทหารหรือลายพราง เปผูกตามต้นไม้ตามใต้ถุนบ้านนะคะ แบบนี้ชุดนี้ เปพรางนะคะ ชุดนี้ หนึ่งผืนนะคะ พร้อมเชือก สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ แบบนี้ ซักเครื่องได้ซักมือได้สีไม่ตกไม่ซีดนะคะ ไม่ตกไม่ร่อนไม่ซีดนะคะ หนาค่ะ เปสองชั้นนะคะ แล้วก็มีเป็นแพ็คคู่ แพ็คคู่ก็คือเปพรางสองผืน เปพรางสองผืนนะคะ เชือกสองอันนะคะ แพ็คคู่ขายอยู่ที่สามร้อยเจ็ด สามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทรวมส่งมีปลายทางนะคะ เพื่อนๆสนใจนะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้นะคะ อันนี้เป็นลายพรางซักมือซักเครื่องได้แห้งไวนะคะสองชั้นนะคะ ปลูกต้นไม้ ปลูกนอนตามต้นไม้ปลูกใต้ถุนบ้านได้นะคะ อันนี้เป็นเปพรางนะคะ เดี๋ยวก็มีเปพื้นค่ะ แบบนี้เป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นก็จะมีอยู่ห้าสีนะคะ มีสีแดง มีดำ มีสีฟ้า มีสีเขียว แล้วก็มีสีกรมท่าอีกสีหนึ่งนะคะ มีห้าสี สองชั้น เป็นเปสองชั้น สีไม่ตกไม่ซีดนะคะปลูกตามต้นไม้ตามบ้าน ชุดอย่างนี้ เปหนึ่งหลังเชือกหนึ่งเส้นยาวสี่เมตรนะคะ ผูกได้หนึ่งหลังนะคะ หนึ่งผืนหนึ่งชุดนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทนะคะ อันนี้หนึ่งชุดอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสองชุดอย่างนี้ สองชุดอย่างนี้ เปสองหลัง นะคะ เลือกสีได้นะคะ เชือก สองมัดนะคะเปสองหลัง อันนี้เป็นแพ็คคู่นะคะ ชุดแบบนี้ อยู่ที่ สามร้อยหกบาท นะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ หรือจะโอนก็ได้นะคะ มีสองแบบ นะคะ มีให้เลือกสามารถคะสีได้นะคะ ลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะ รับไปขายเราก็มีนะคะ มีทั้งปลีกและส่งนะคะ ราคารับไปขายต้องโทรมาคุยก่อนนะคะ ว่าจะราคาเท่าไหร่ วิธี วิธีร้อยเชือกนะคะ เชือก ตรงมุมเปเนี่ยค่ะก่อนที่เราจะใช้เขาจะไม่ร้อยมานะคะ เราต้องร้อยเองนะคะ มันจะมี ที่ร้อยอยู่ตรงนี้นะคะ มุมนี้ เราใช้เชือก นะคะ เราใช้เชือก แล้วเราก็ใช้ไม้เป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ไม่ต้องใหญ่นะคะ อันเล็กหน่อยแต่ยาวหน่อยค่ะ ยาวก็ประมาณแค่นี้นะคะ เอาไม้ไว้มุมกลางเชือกนะคะ แล้วลูดออกมาเป็นมันก็จะยาวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดเข้าไปในนี้นะคะ แล้วเราก็ลูดเปมาจนสุดทาง แล้วเราก็จะดึงเชือกออกนะคะ วิธีร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถ ติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะคะ เรามีเปทั้งปลีกและส่งนะคะ เป็นเปผ้าร่มนะคะ เป็นเปผ้าร่มสี เป็นผ้าผ้าร่มลายพรางเช่นนี้ก็จะมี สองอย่างก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนนะคะ ผูก ตามต้นไม้อะไรนอนก็เย็นดีนะคะ ซักง่าย สีไม่ตก ซักมือได้ ซักเครื่องได้นะคะ ไม่ลอก ไม่ตก ไม่ไม่นั่นเลยนะคะ แห้งง่ายค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ